ชาวดินพากินพาเที่ยว EP นี้ เราจะพามาเที่ยวต่อที่วัดราชาธิวาสวรวิหาร ซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ส่วนความเป็นมาจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็วัดราชาธิวาสเนี่ยชื่อเดิมคือวัดสมราย นะประวัติศาสตร์เนี่ย สืบไปได้ ยาวนานก่อนกรุงศรีอยุธยานะสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นน่าจะราวพ.ศ. 1820 ละแวกนี้ยังอยู่ในยุคที่เมืองละโวเป็นศูนย์กลางอาณาจักรในภาคกลางของสยามนะส่วนทางตอนบนก็อาณาจักรสุโขทัยนะซึ่งเกิดขึ้นปี 1788 กว่าเนี่ยนะก็เป็นยุคกรุงสุโขทัยแต่ในละแวกนี้ยังเป็นอาณาจักรละโวอยู่นะฮะก็ พระอุโบสถเนี่ยก็สร้างขึ้นใหม่นะครับในสไตล์แบบขอม นะโดยเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะซึ่งถือเป็นนายช่างใหญ่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ท่านเป็นผู้ออกแบบนะเป็นศิลปะแบบขอมนะครับส่วนวัดเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรก็อย่างที่บอกประการที่1วัดเก่าแก่ในสมัยรัชกาลที่1เนี่ยสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุสิงหนาถหรือเป็นวังหน้า ซึ่งเป็นพระนุชาของรัชกาลที่1เนี่ยท่านทรงบูรณะนะครับแล้วก็ รัชกาลที่2เองก็เคยทรงบำเพ็ญผนวชอยู่ที่นี่และในชั้น ในสมัยรัชกาลที่3เนี่ย เจ้าฟ้ามงกุฎ ซึ่งต่อมาคือรัชกาลที่4ก็ทรงผนวชอยู่เดิมผนวชอยู่ที่วัดมหาธาตุแล้วก็ย้ายมาจำพรรษาอยู่ ที่วัดสมรายแห่งนี้ต่อมาเมื่อท่านครองราชย์ก็ทรงบูรณะแล้วก็ยกฐานะขึ้นเป็นพระรามหลวงแล้วก็พระราชทานนามใหม่ว่าวัดราชาธิวาสคือวัดที่เป็นที่อยู่ของพระราชา นะครับ
นี่เป็นพระประธานเดิมของโบสถ์นะสร้างขึ้น ก็สมัยแปลว่าเป็นสมัยละโวประมาณสัก700 กว่าปีมาแล้ว ตั้งแต่ปีพ.ศ. 1820นะตอนสมัยรัชกาลที่1ก็ความโปรดให้บูรณะ นี่พอตอนสมัยรัชกาลที่9เนี่ยท่านโปรดให้มาทำบูรณะฐานเสร็จแล้วท่านเสด็จมาบรรจุ พระสรีรังคารของสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า นั้นส่วนองค์นี้เป็นพระสัมพุทธพนีจำลองนะ นี่พระสัมพุทธพนีจำลององค์นี้พระนิรันตราย ทั้งสององค์เนี่ยเป็นพระพุทธรูปที่รัชกาลที่4ท่านทรงออกแบบสร้างขึ้น ส่วนพระสัมพุทธพนีองค์นี้เป็นองค์ที่รัชกาลที่5ท่านจำลองมาองค์เดิมที่รัชกาลที่4สร้างตอนที่ทรงผนวชอยู่ที่เนี่ยณปัจจุบันนี้อยู่ที่วัดพระแก้ว ตรงส่วนซุ้มนี่ก็จะมีตา พระราชลัญจกรของ5ราชการนี่ข้างบนนี้เป็นตาพระราชลัญจกรของรัชกาลที่1แล้วทรงออกแบบเป็นช้างเอราวัณอัญเชิญอยู่นี่ องค์ต่อไปองค์นี้เป็นตราพระราชลัญจกรของรัชกาลที่2เป็นพญาครุฑยุดนาคองค์นี้เป็นตราพระราชลัญจกรของรัชกาลที่3ออกแบบเป็นพระที่นั่งที่ประทับนี่มาถึงตรงนี้เป็นตาของรัชกาลที่4รัชกาลที่4ก็คือเจ้าฟ้ามงกุฎเขาออกแบบเป็นพระพิชัยมหามงกุฎองค์นี้ เป็นตราพระราชลัญจกรของรัชกาลที่5เป็นจุลมงกุฎหรือที่เรารู้จักกันว่าพระเกี้ยวนะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์มหาราชานุสรณ์ร.4 ค่ะ ซึ่งในนี้นะคะก็จะเก็บสิ่งของมีค่าต่างๆค่ะ ตั้งแต่รัชสมัยรัชกาลที่ 1 เลยนะคะวันนี้เราขอให้ท่านพระอาจารย์นะคะ
ขอเจริญพร
ช่วยเล่าถึงที่มาของที่นี่เลยค่ะ
ทางวัดราชาธิวาสวิหารได้สร้างอาคารพิพิธภัณฑ์มหาราชานุสรณ์ร.4หลังนี้ขึ้นมา ก็เพื่อเก็บวัตถุ ของเก่าของโบราณที่ทางวัดเก็บไว้ตั้งแต่สมัยโบราณ ผ้าทรงผ้าสบายผ้าสะพักเนี่ยนะ ของเจ้านายต่างๆที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งของรัชกาลที่5ก็จะมีอักษรจปรอยู่ ถวายเป็นพระพุทธเพื่อ ถวายพระพุทธรูปเพื่อเป็นพุทธบูชา อันนี้ก็จะเป็น ของชำร่วย เครื่อง รัชกาลที่6ท่านโดยเฉพาะท่านนี้ห้องนี้ท่านจัดเป็นห้องของรัชกาลที่6 เพราะว่ารัชกาลที่6เนี่ยเป็นสหชาติกับอดีตเจ้าวาด
อืม อ๋อค่ะ
อดีตสหชาติก็คือเกิดวันเดือนปีเดียวกับ
อ
รัชกาลที่6 เป็นเพื่อนกัน
ื ม ค่ะ
สำคัญมากนะท่านมีทุกอย่างที่ท่านถวายเป็นที่ระลึกก็เรียกของชำร่วยต่างๆนะ ห้องนี้เป็น ห้องเป็นพิพิธภัณฑ์ มหาราชานุสรณ์ร.4ซึ่ง มีหุ่น ไฟเบอร์ ของรัชกาลที่4ซึ่งเป็น ชุดก็เรียกว่าชุดทรงศีลเป็นชุดทรงศีลก็คือท่าน พระองค์ท่านใส่ชุดขาวอย่างนี้เวลา วันพระ วัน ท่านจะถือศีลตอนที่พระองค์ทรงผนวดแล้วก็เคยมาประทับอยู่ที่วัดราชาธิวาสเลยได้ตั้งชื่อว่าวัดราชาธิวาสวิหารขึ้นมาเจริญพร
สำหรับ EP ต่อไป เราจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนของริมแม่น้ำเจ้าพระยา รอติดตามกันด้วยนะคะ